10 อันดับตัวละครที่มีคนเกลียดมากที่สุดในเรื่องวันพีซ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งที่ช่อง TodayManga ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆชาววันพีชที่ผ่านทางเข้ามาทุกคนด้วยนะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าวันพีชเนี่ยเป็นการ์ตูนแนวผจญภัยที่ดำเนินเนื้อเรื่องมา 20 กว่าปีแล้ว โดยสาเหตุที่ทำให้วันพีชสามารถตีพิมพ์มาได้นานขนาดนี้ จนทำให้มีแฟนคลับคอยติดตามอยู่ทั่วทุกมุมโลกเนี่ยก็เป็นเพราะว่าการออกแบบเนื้อเรื่องและการออกแบบตัวละครของอาจารย์โอดะ ซึ่งแน่นอนว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมี character ที่มันแตกต่างกันออกไปสำหรับตัวละครตัวไหนที่มี character ที่มันโคตรจะเท่เนี่ยแฟนคลับวันพีชส่วนใหญ่ก็จะชอบเขา แต่ในทางกลับกันตัวละครตัวไหนที่มันโคตรจะกวนส้นเท้าและมีนิสัยเสียเยอะๆ เขาจะต้องโดนแฟนคลับวันพีชเกลียดอย่างเลี่ยงไม่ได้ โดยในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง 10 อันดับตัวละครที่มีคนเกลียดที่มากที่สุด ซึ่งจะมีตัวละครตัวไหนกันบ้าง แล้วก็ลองไปรับชมรับฟังกันได้เลย เริ่มจากอันดับที่ 10 นะครับนั่นก็คือมาชาลดีทีชหรือว่าหนวดดำผู้ครอบครองพลังผลไม้ปีศาจผลยามิยามิหรือว่าผลความมืด และผลกุลากุละหรือว่าผลแรงสั่นสะเทือน ซึ่งสำหรับหนวดดำเนี่ยเขาเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่มีความเป็นโจรสลัดอย่างแท้จริงเลย เนื่องจากเขามีทั้งความเจ้าเล่ห์และก็ความดิบเถื่อน เหมาะสมที่จะเป็นตัวร้ายอย่างเห็นได้ชัด โดยเราก็จะเห็นกันนะครับว่าก่อนที่หนวดดำเขาจะกลายมาเป็นโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้เนี่ยเขาต้องยอมซ่อนตัวภายใต้เงามืด โดยใช้ชื่อของหนวดขาวคุ้มกะลาหัว และเฝ้ารอวันเวลาที่เขาจะได้ครอบครองพลังผลไม้ปีศาจผลยามิยามิหรือว่าผลความมืด และเมื่อเวลานั้นมาถึงนะครับเขาก็ได้ฆ่าซัดหนึ่งในลูกเรือของหนวดขาว เพื่อที่จะแย่งชิงพลังผลไม้ปีศาจผลนั้นมาอย่างไม่ลังเล ซึ่งอันนี้มันก็ถือว่าเป็นหนึ่งวีรกรรมแย่ๆของเขาใช่ไหมครับ แต่สาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้หลายๆคนไม่ค่อยชอบตัวละครตัวนี้สักเท่าไหร่เนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นผลมาจากเหตุการณ์ในศึกสงครามมารินฟอร์ด ที่ในตอนนั้นหนวดดำเขาส่งตัวเอสให้กับรัฐบาลโลก และทำให้เอสต้องตายในที่สุด อีกทั้งเขายังอาศัยจังหวะชุลมุนโผล่ออกมาเพื่อ last shot หนวดขาว และแย่งชิงผลไม้ปีศาจผลกุลากุลาไปจากหนวดขาวอีกด้วย แต่ที่จริงแล้วถ้าเป็นมุมมองส่วนตัวของผมนะครับผมก็ไม่ได้เกลียดตัวละครตัวนี้แต่อย่างใด เพียงแต่ว่าผมเห็นหลายๆ คนไม่ค่อยชอบเขาสักเท่าไหร่ ผมเลยถือวิสาสะใส่เขาไว้ที่อันดับที่ 10 มาต่อที่อันดับที่ 9 นะครับนั่นก็คือสควอตกัปตันเรือแห่งกลุ่มโจรสลัดแมงมุมน้ำวนหนึ่งในกลุ่มโจรสลัดภายใต้อานัตของหนวดขาว โดยสาเหตุที่ทำให้เขาต้องมาอยู่ในอันดับที่ 9 ที่มีคนเกลียดมากที่สุดนะครับก็เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยดันไปหลงคารมของอาคาอินุและหักหลังหนวดขาวในศึกสงครามมารินฟอร์ดก็คืออาคาอินุเนี่ยได้ไปหลอกเขาว่าหนวดขาวได้ทำข้อแลกเปลี่ยนกับรัฐบาลโลกไว้ โดยจะขอแลกชีวิตเอสกับกลุ่มโจรสลัดที่อยู่ภายใต้อานัตของหนวดขาวทั้งหมด 43 กลุ่ม ซึ่งนั่นทำให้สควอตเนี่ยเขาเอาดาบแทงไปที่กลางลำตัวของหนวดขาวในศึกสงครามมารินฟอร์ด และนั่นก็อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้หนวดขาวเขาไม่สามารถต่อสู้ได้อย่างเต็มที่เพราะอาการบาดเจ็บ จนทำให้เอสและหนวดขาวต้องตายในที่สุด โดยแม้ว่าหนวดขาวเขาจะให้อภัยให้กับความโง่ของสควอตและไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดสควอตแต่อย่างใดนะครับ แต่แฟนคลับวันพีซหลายๆ คนก็ไม่ได้ให้อภัยด้วย แล้วก็พากันเกลียดเขาจากเหตุการณ์ครั้งนั้น มาต่อที่อันดับที่ 8 นะครับนั่นก็คือเทโบหนึ่งใน 3 เสนาธิการแห่งดองกิโฮเต้แฟมิลี่ผู้ครอบครองพลังผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียผลเบตะเบตะหรือว่าผลเหนอะหนะซึ่งผมต้องขอยอมรับตามตรงเลยนะครับว่าผมโคตรจะไม่ชอบตัวละครตัวนี้มากๆเลยตั้งแต่พลังผลไม้ปีศาจที่มันเยิ้มๆคล้ายๆน้ำมูกหรือแม้กระทั่งดีไซน์ตัวละครไปจนถึงลักษณะนิสัยของเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่ารวมทุกอย่างที่ผมไม่ชอบไว้ในตัวเดียวเลยซึ่งโอเคในอันดับนี้เนี่ยผมอาจจะใช้ความคิดส่วนตัวมากเกินไปหน่อยแต่ผมก็เชื่อว่าแฟนคลับวันพีชหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะไม่ชอบเขาเช่นเดียวกับผมอย่างแน่นอนมาต่อที่อันดับที่ 7 นะครับนั่นก็คือวาโปอดีตราชาผู้เห็นแก่ตัวแห่งอาณาจักรดรัมซึ่งในตอนที่เขายังเป็นราชาของอาณาจักรดรัมอยู่นะครับเขาได้ออกนโยบายให้ในอาณาจักรนั้นเนี่ยมีแพทย์ได้เพียงแค่ 20 คนเท่านั้นซึ่งแพทย์เหล่านั้นเนี่ยก็เป็นแพทย์ที่อยู่ในความควบคุมของเขานั่นแหละครับดังนั้นใครที่ป่วยก็ต้องมาขอร้องให้เขาช่วยแล้วก็โดนเขารีดไถเงินไปในที่สุดซึ่งภายหลังเนี่ยอาณาจักรดรัมได้ถูกหนวดดำบุกเข้ามาโจมตีแต่วาโปเขาปล่อยให้ประชาชนของเขารับกรรมไปส่วนเขาก็หนีออกจากอาณาจักรอย่างหน้าตาเฉยมาต่อที่อันดับที่ 6 นะครับนี่ก็คือสเตอร์ลี่น้องบุญธรรมของซาโบซึ่งความฝันสูงสุดของไอ้เจ้านี่เนี่ยคือเขาต้องการกลายเป็นคนของเผ่ามังกรฟ้าโดยเขามีนิสัยที่หยิ่งยโสชอบดูถูกดูแคลนใครก็ตามที่มีสถานะที่ด้อยกว่าเขาและที่สำคัญก็คือเขาเป็นคนที่โคตรจะขี้ขลาดที่สุดเลยโดยเราก็จะเห็นได้จากในงานประชุมโลกนะครับว่าถ้าเกิดอะไรแปลกๆนิดหน่อยเนี่ยเขาจะเรียกให้ทหารให้คอยมาปกป้องเขาอยู่ตลอดเวลาซึ่งไอ้ความเจ้าเล่ห์และความขี้ขลาดของเขานะครับมันก็ติดตัวของเขามาตั้งแต่ในตอนที่เขายังเด็กแล้วก็คือในตอนที่เขาอายุได้เพียงแค่8ขวบเนี่ยเวลาที่เขาอยู่ต่อหน้าพ่อแม่ของซาโบเขามักจะทำตัวเป็นคนดีเคารพพี่ชายอยู่เสมอแต่เมื่อไหร่ที่เขาอยู่กับซาโบแค่เพียง2คนนะครับเขาจะกวนส้นเท้าซาโบแล้วก็เหยียดหยามเยาะเย้ยซาโบอยู่ตลอดเวลามาต่อที่อันดับที่5นะครับนั่นก็คืออาลองมนุษย์เงือกสายพันธุ์ฉลามใบเลื่อยซึ่งวีรเวรวีรกรรมที่เขาได้ก่อไว้จนทำให้แฟนคลับวันพีซหลายๆคนไม่ชอบเขาเนี่ยก็คือการที่เขาบุกไปยึดหมู่บ้านโคโคยาชิหมู่บ้านที่เป็นบ้านเกิดของนามิและได้ทำการเรียกค่าไถ่ชีวิตผู้ใหญ่ 100,000 เบลีและชีวิตเด็กอีก 50,000 เบลีและหากใครที่ไม่ยอมจ่ายนะครับก็ต้องตายซึ่งในที่สุดแล้วคุณเบลเมลหรือว่าคนที่เลี้ยงดูนามิมาตั้งแต่เด็กเนี่ยเขามีเงินจ่ายไม่พอจึงทำให้เขาโดนอาลองสังหารต่อหน้าทุกคนในหมู่บ้านอีกทั้งอาลองเขายังเป็นคนที่ขโมยชีวิตวัยเด็กของนามิไปอีกด้วยโดยเขาได้ให้สัญญากับนามิว่าหากนามิสามารถหาเงินมาให้เขาได้100ล้านเบลีเขาจะไปจากหมู่บ้านนี้ทันทีโดยในระหว่างนั้นเนี่ยครับนามิต้องเป็นคนเขียนแผนที่ให้กับเขาซึ่งแน่นอนว่านั่นก็เป็นแค่เพียงคำโกหกของอาลองเท่านั้นจนทำให้ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนามิเขาต้องไปขอร้องลูฟี่ให้มาจัดการอาลองให้แทนมาต่อที่อันดับที่4นะครับนั่นก็คือสแปนดัมหนึ่งในตัวร้ายที่โคตรจะขี้ขลาดและก็น่าสมเพชที่สุดคือเจ้าสแปนดัมเนี่ยครับมันเป็นคนที่ยุให้5ผู้เฒ่าอยากได้อาวุธโบราณอย่างปูตันและพยายามที่จะแย่งแบบแปลนนั้นมาจากคุณทอมอาจารย์ของแฟรงกี้แต่เมื่อเขาทำไม่สำเร็จนะครับเขาได้สร้างสถานการณ์โดยใช้เรือรบของแฟรงกี้เนี่ยบุกเข้าโจมตีเรือของผู้พิพากษาซึ่งแม้ว่าคุณทอมเขาจะสามารถใช้ความดีความชอบของเขาในการสร้างทางรถไฟเนี่ยมาขออภัยโทษได้แต่ในท้ายที่สุดแล้วเขาต้องรับโทษในส่วนที่เขาสร้างเรือโอโลแจ็กสันแต่เท่านั้นก็ยังไม่พอนะครับสาเหตุที่ทำให้หลายๆคนไม่ชอบตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าเจ้านี่มันทั้งซ้อมทั้งตบและทรมานโรบินสารพัดเรียกได้ว่าถ้าถามว่าผมอยากตันหน้าใครที่สุดในเรื่องก็คงจะเป็นไอ้เจ้านี่นั่นแหละ มาต่อที่อันดับที่3นะครับนั่นก็คือคุโรซึมิโอโรจิผู้ครอบครองพลังผลไม้ปีศาจผลเฮบิเฮบิสายโซออนพันสัตว์มายาโมเดลยามาตาโนะโอโรจิหรือว่างูยักษ์8หัวของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองซึ่งในอดีตประมาณ 20 ปีที่แล้วนะครับโอโรจิเขาเป็นแค่เพียงเด็กกำพร้าที่ไดเมียวซึริเอะเก็บเขามาเลี้ยงเท่านั้นแต่ด้วยความมักใหญ่ใฝ่สูงของโอโรจินะครับเขาได้ไปสร้างเรื่องต่างๆนานาจนทำให้เขาสามารถก้าวขึ้นมาเป็นโชกุนของวาโนะได้โดยมีไคโดหนุนหลังเขาซึ่งการเป็นโชกุนของเขานะครับมันทำให้ประเทศวาโนะที่เคยเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์และประชาชนอยู่ดีกินดีต้องกลายมาเป็นประเทศที่แห้งแล้งและยากไร้ตลอด 20 ปีในการปกครองของเขาซึ่งวีรเวรวีรกรรมที่เขาได้ทำต่อพวกโอเด้งและประชาชนในประเทศวาโนะนะครับจึงทำให้เขากลายมาเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีคนเกลียดที่มากที่สุดมาต่อที่อันดับที่2นะครับนั่นก็คือจอมพลอาไคนุฉายาหมาแดงผู้ครอบครองพลังผลไม้ปีศาจสายโลเกียผลมากุมากุหรือว่าผลแมกมาซึ่งนั่นทำให้เขาสามารถสร้างควบคุมหรือว่าเปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเองให้กลายเป็นแมกมาได้โดยสาเหตุหลักๆที่ทำให้แฟนคลับวันพีชไม่ค่อยชอบเขาสักเท่าไหร่นะครับก็เป็นเพราะว่านิสัยของเขาที่เขามักจะอ้างความยุติธรรมอยู่เสมอๆทั้งที่จริงแล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันโคตรจะไม่ยุติธรรมกับคนอื่นเลยยกตัวอย่างเช่นการที่เขาสั่งให้ลูกน้องของเขาที่เป็นทหารเรือเนี่ยสู้ต่อไปเรื่อยๆโดยไม่สนเลยว่าลูกน้องของเขาจะตายไปแล้วกี่คนหรือการที่เขาจะลงมือสังหารโคบี้เพียงเพราะว่าโคบี้ต้องการให้เขาหยุดสงครามณตอนนั้นนอกจากนี้เขายังเป็นคนที่ฆ่าเอสขวัญใจของแฟนคลับวันพีชหลายๆคนอีกด้วยดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่เขาจะมีคนที่ไม่ชอบเขามากมายขนาดนี้เพราะเรียกได้ว่าใจของเขานะครับมันก็หมาไม่แพ้ฉายาของเขาเลยมาต่อที่อันดับที่1นะครับนั่นก็คือเซนชาลอสหนึ่งในคนของเผ่ามังกรฟ้าซึ่งสำหรับไอ้เจ้านี่เนี่ยก็บอกได้เลยว่านอกจากหน้าตามันจะเหี้ยมแล้วแต่นิสัยมันยังเหี้ยมกว่าแต่ก็เป็นเหี้ยมที่ไม่มีมอม้านะครับเพราะแต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่มันทำเนี่ยก็เรียกได้ว่าโคตรคู่ควรให้คนเกลียดมากที่สุดเลยไม่ว่าจะเป็นการที่มันสั่งให้พยาบาลที่กำลังจะนำตัวคนเจ็บไปรักษาเนี่ยหยุดเพียงเพราะว่าต้องการให้ทำความเคารพมันและยังสั่งให้ทหารจับตัวพยาบาลคนนั้นกลับไปด้วยเพราะมันอยากได้ไปเป็นเมียพอคู่หมั้นของเขาพยายามที่จะมาห้ามมันก็ยิงเขาทิ้งแบบไม่ใยดีอีกทั้งในงานประมูลทาสมันก็ยิงฮาจิเพราะอยากจับฮาจิไปเป็นทาสของมันแต่ในท้ายที่สุดแล้วมันก็โดนลูฟี่ต่อยซะหน้าหงายไปเลยแต่เจ้าชาลอสมันก็ยังไม่เข็ดนะครับในงานประชุมโลกเนี่ยพอมันเห็นองค์หญิงชิราโฮชิมันก็สั่งให้ทาสของมันจับตัวองค์หญิงไว้โชคดีที่ในตอนนั้นดองกีโฮเต้มีโอกาสที่เขาเป็นเผ่ามังกรฟ้าเช่นเดียวกันเนี่ยสามารถเข้ามาช่วยไว้ได้ทันแล้วไม้กระบองฟาดใส่เจ้าชาลอสมันหน้าหงายไปอีกรอบเลยเรียกได้ว่าจารย์โอดาเขาเก่งจริงนะครับที่สามารถสร้างตัวละครที่ทำให้เราอินและเกลียดมันได้ขนาดนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับกับหัวข้อ 10 อันดับตัวละครที่มีคนเกลียดมากที่สุดในเรื่องวันพีซโดย 10 อันดับนี้เนี่ยมันก็เป็นแค่เพียงอันดับในความคิดผมเท่านั้น ซึ่งสำหรับเพื่อนๆแล้วหากเพื่อนๆคิดไม่เหมือนผมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดกันไว้ได้เลย หรือหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เช่นเดียวกัน หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจ ส่วนผมต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ